สวัสดีค่ะ Juree Channel สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คิดถึงหนูหรือเปล่า ลูกปลาทับทิมบอกเนาะ <laughs> ไม่ได้เจอกันหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเนาะ แม่จุรีพาเพื่อนๆไปเที่ยวเล่นทำอย่างอื่น <laughs> ไปทำคลิปอย่างอื่น หนึ่งสัปดาห์เต็มๆเนาะ มาดูการเจริญเติบโตของ ลูกปลาทับทิมในบ่อหน้าบ้านนะคะ ตัวโตขึ้นเยอะเลย จะเห็นสีเห็นสันมากขึ้นกว่าเดิมนะ ลวดลายต่างๆ ยังกินเก่งเหมือนเดิม จุ๊บจับจุ๊บจับกันอยู่ เขาโตขึ้นเยอะเลยอะ แล้วเขาก็เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดเนาะ ถ้าสมมติว่า เราเดินมาใกล้ๆ หรือว่ามีเสียงอะไรปุ๊บนี่จะ รีบทำตัวดิ่งต่ำลงไป ใต้ ใต้ท้องสระเลย <laughs> จะไม่ลอยตัว มา จุบจับจุบจับ กินอาหารข้างบน ก็เป็นสัญชาตญาณเนาะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ รักตัวกลัวตาย ห่วงชีวิตตัวเองกันทั้งนั้นเนาะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เมษาแล้วแป๊บเดียวเองเนาะ หลังจากปีใหม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จะเข้ามากลางปีอีกแล้ว แต่เมษานี้แปลกนะ เป็นเมษาหน้าร้อน <laughs> เมื่อวันที่หนึ่งที่สองของเดือนเมษาก็ อุณหภูมิ เหมือนหน้าหนาวเลยอะ ที่หัวหินปราณบุรีก็ มีลมแรงนะคะ แล้วก็มีฝนตกด้วยนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าอากาศเริ่มจะกลับมา อุ่นๆแล้วนะคะ อุณหภูมิอุ่นๆแล้ว ก็จะเข้าสงกรานต์แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับ ครอบครัวนะคะ ใน เทศกาลสงกรานต์ แต่การเดินทางอาจจะยังไม่ ไม่ได้เต็มที่เนาะ ก็ ใช้วิธีการที่เหมาะสมในการ <laughs> เยี่ยมครอบครัวกันเนาะ ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยก่อนการเดินทาง นี่ ลูกปลาทับทิมเห็นไหมพอได้ยินเสียงปุ๊บนะเขาจะจมตัวลงไปข้างล่างทันทีเลย ต่อเมื่อรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ถึงจะขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ ดูลวดลายเขานะ จะไม่เหมือนปลาทับทิมเลยอ่ะ ตัวเล็กๆเนี่ยจะลายแบบคล้ายๆจะเป็นปลาคาร์ฟด้วยซ้ำไปนะคะ สวยงามเลยแหละ เขาก็มีความสุขของเขาเนาะ ว่ายน้ำเล่น กินอาหารไป อายุสี่เดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เลี้ยงเอาไว้ คือเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนมันออกไข่อย่างที่เล่าให้ฟัง ยังคิดไม่ออกเลยนี่ เดี๋ยวพอเขาโตมาเยอะๆเต็มบ่อแล้วจะทำยังไงกับเขาดี อาจจะต้องเอาไปปล่อยใน <coughs> แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ อาจจะไปปล่อยที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าเนาะ เพราะว่ามันเป็น อ่างเก็บน้ำกว้างใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนั้น เย็นๆก็จะไปเดินออกกำลังกายที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าเห็นอยู่ว่าเป็น อ่างเก็บน้ำที่มีพื้นที่กว้างอยู่นะคะ เขาก็น่าจะไปใช้ชีวิตแบบอิสระได้กว้างขวางตรงนั้น อาจจะเลือกเอาไว้บ้าง เนาะ ก็ให้เขาไปใช้ชีวิตตรงโน้น แต่อยู่กับเราเราให้อาหารเขาตลอด เขาไปอยู่แหล่งน้ำธรรมชาติก็จะหากินได้ปะ มันก็ต้องได้เนาะ สัญชาตญาณ <laughs> สัญชาตญาณของการเอาตัวรอดมันต้องมี ก็วันนี้สัพเพเหระเนาะ มา ทักทายพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ ส่งความ คิดถึงส่งกำลังใจดีๆไปให้เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นกำลังใจให้ Juree Channel นะคะ เพราะว่า ทำช่องมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่เคย ตั้งอกตั้งใจทำให้มันผ่านเกณฑ์ของ YouTube เป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะคะ รอบนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก <coughs> เพื่อนๆใน อ่า YouTube นะคะ แล้วก็ เอ่อ เราเริ่มมีวัตถุดิบก็คือลูกปลาทับทิมที่สามารถจะมาทำคลิปได้เรื่อยๆ แล้วก็ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวในชีวิตประจำวันนะคะ ผลหมากรากไม้ต้นไม้ใบหญ้า แล้วก็วิถีการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ก็เลย อ่ะ โอเค มันจะได้เก็บเอาไว้เป็น เขาเรียกอะไร เป็น เป็น เป็นสิ่งที่เราจะได้จดจำสิ่งดีๆใน ในชีวิตประจำวันแต่ละวันของเราด้วยเนาะ ก็อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ผ่านเกณฑ์สักรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ มียอดติดตาม ห้าร้อย กว่าท่านแล้วนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มากดติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ ก็ถ้าใครคอมเมนต์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวจุรีจะ ตามกลับทุกคนทุกช่องเลยนะคะ ต้อง ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปยาวๆเนาะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปยาวๆนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง <laughs> เรื่องราวนะ ที่ จุรีได้ลุกขึ้นมาทำใน การที่จะทำช่อง YouTube แล้วก็บันทึกคลิปวิดีโอเรื่องราวในชีวิตนะ ก็อยากจะจดจำแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่สวยงาม ก็จะพยายามทำคลิปที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะ เป็นสิ่งที่เราได้จดจำสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นเรื่องราวในชีวิต ในแต่ละช่วงเวลาของเรานะคะ แล้วก็จะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ ดำเนินชีวิตอย่าง ปลอดภัย <laughs> นะคะ มีครอบครัวที่ มีความสุข มีความอบอุ่นนะคะ <coughs> ประสบความสำเร็จในเป้าหมายของชีวิตของแต่ละคนที่ได้ตั้งเป้าหมายกันเอาไว้นะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ <coughs> ขนาดของความสุขของคนเราไม่เท่ากันเนาะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนได้ เดินไปถึงเป้าหมายของ ชีวิตของตัวเอง แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่ เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ อากาศดีมากนะคะ ที่ ที่บ้านนะคะ จะได้ยินเสียงนกนะคะ ได้ยินเสียงนกดูปลาว่ายน้ำนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ใน วิถีชีวิตที่เรา วางเป้าหมายเอาไว้เนาะ ฟังเสียงนกนะคะ <laughs> ดูปลา วิถีชีวิตง่ายๆ สบายๆของจุรีนะคะ มีความสุขเล็กๆ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ในชีวิตรอบๆตัวที่เกิดขึ้นนะคะ มองหาความสุขให้เจอ ตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการในชีวิต แล้วก็ อยู่กับเป้าหมายตรงนั้นนะคะ ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่บรรลุก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ถือว่า ทุกอย่างเป็นกำไรในชีวิตทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิตแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็คือการสูญเปล่านะในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเรา มุ่งมั่นตั้งใจตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขสงบ ในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็เดินไปนะคะ ในเส้นทางชีวิตแล้วเราก็ค้นพบความสุขของชีวิตเราก็ บรรลุเป้าหมายของเราละ <laughs> ก็ส่งความปรารถนาดีแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะไปให้ เพื่อนๆ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ จุรีจะเข้าไป เยี่ยมทุกช่องของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ <laughs> มีความสุขทุกคนทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้น้องลูกปลาทับทิมตัวน้อยก็มาส่งความสุขให้กับทุกๆคนทุกๆบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ